สวัสดีครับ หลังจากที่โดนแมวข่วนไปนะครับ เราก็มาทำเรื่องที่มันมีประโยชน์กันดีกว่านะ ผมไปไล่หามาแล้วนะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ยค่ารักษาพยาบาลที่มองมองไว้หรือว่าที่ผมทำไว้อยู่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทต่อการรักษาอุบัติเหตุหนึ่งครั้งนะ ก็จะเป็นประมาณนั้นแล้วก็คิดว่ามันพอนะครับ แต่ว่าหลังจากเกิดเหตุแมวข่วนไปนะครับ ผมก็มองคิดคิดว่า ห้าพันเนี่ยไม่น่าจะพอแล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องมีรักษาต่อเนื่องด้วยนะ แล้วก็มีบางคนเนี่ยที่แบบเขาไปรักษาต่อเนื่องด้วยนะครับดังนั้นก็เลยมาหาดูนะครับว่า เอ่อประกันไหนประกันอุบัติเหตุไหนนะครับที่ให้ค่ารักษาพยาบาลนะ เน้นว่าค่ารักษาพยาบาลนะครับ อย่างเดียวนะ ตอนนี้ดูค่ารักษาพยาบาลอย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้รวมเงินชดเชยรายวันอะไรพวกนี้ซึ่งปกติบางที่เขาจะมีให้นะ และราคามันก็จะแตกต่างกันนะ อันนี้ขอเน้นเป็นค่ารักษาพยาบาลเลยนะครับ เป็นหมื่นหนึ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีราคาเท่าไหร่มากนะ ผมก็ไปหาดูมาจากบริษัทเหล่านี้นะครับ เป็นอันที่ขายอยู่นะ ก็จะเจอนะครับว่าของสหมงคลเนี่ยเขาจะอยู่ที่ห้าร้อยสิบบาทเองนะ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยจะอยู่หมื่นหนึ่งนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ของ เค พี ไอ นะครับ กรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยนะ ตรงนี้ก็คือแปดร้อยแปดสิบนะ ค่ารักษาพยาบาลอยู่ สองหมื่น นะครับ ไอ้ตรงราคาเนี่ยอาจจะไม่เท่าไม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือ ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ต่อปีเนี่ยประมาณวันละสองบาทสามบาทเองนะครับ มันไม่ได้แพงมากนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเกิดต้องใช้นะ ผมว่าคุ้มนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติว่า อ่ะ โอเค ทุกคนอาจจะมีตารางนี้แล้ว ผมทำไว้ให้แล้วนะครับ บางทีอาจจะชอบตามชื่อบริษัทตามอะไรพวกนี้ก็ได้นะ แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยของประกันอุบัติเหตุนะครับ อยากจะให้หาแบบนี้นะครับ หรือว่าใครที่แบบหาอยู่นะ แล้วก็เปิดดูอยู่นะครับ หาก็คือ ให้มันเป็น care card นะครับ คือยื่นไปพร้อมบัตรประชาชนแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์ อันนี้ดีมาก ไม่ใช่ว่าจะทำไปเสร็จแล้วสำรองจ่ายก่อนแล้วค่อยมาเบิกอะไรพวกนี้มันจะยุ่งยากนะครับ ผมก็ดูเป็นอันที่ มันมี care card นะครับ แต่ว่าทุกที่หลายๆที่เลย หลายๆที่ดีกว่านะ หลายๆที่ประกันนะครับ บอกเหมือนกันก็คือว่าถ้ารักษาโรงพยาบาลในเครือนะครับ ก็จะไม่ต้องสำรองจ่ายนะ อ่ะ โอเค อันนี้มันเหมือนกันเนาะ อ้าว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่า เอ๊ะ โรงพยาบาลไหนเป็นโรงพยาบาลที่เราไม่ต้องสำรองจ่ายนะ อย่างแรกนะครับ ก็ดูก่อนว่าที่บ้านที่ทำงานเราอยู่ใกล้ที่ไหนนะ เช่นของผมเนี่ยอยู่ใกล้ รามคำแหงเกษมราษฎร์นะครับ สมิติเวชนะครับ เราก็ไปหาโรงพยาบาลพวกนี้นะครับ อ่า เป็นชื่อในใจไว้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาหาบริษัทนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ ก็ดูไป อ่า สมมุติว่าอยากได้หมื่นนึงนะครับ ก็ไล่ไปตามบริษัทเลยนะครับ แล้วก็ confirm กับบริษัทดูว่า เออ ถ้าสมมติเกิดเหตุเนี่ยต้องสำรองจ่ายไหมนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นโรงพยาบาลในเครือเนี่ยเขา flag claim กันเองเขาไม่ต้องสำรองจ่ายนะ อ่ะ สมมุติว่าผมเจออยู่ที่หนึ่งนะครับ อ่ะ สมมุติว่าเป็นผมเป็นของสหมงคลแล้วกันนะครับ เนี่ยราคาห้าร้อยสิบบาทเองนะครับ แล้วก็ผมเขียนไว้เลยว่าโรงพยาบาลครบก็คือใกล้โรงพยาบาลแฟน ใกล้โรงพยาบาลของลูก ใกล้โรงพยาบาลของเรานะครับ อ่ะ แล้วจะหายังไงดีนะครับ วิธีหาก็คือมาแบบนี้นะครับ ปกติแล้วบริษัทประกันเนี่ยจะมีจะมีรายละเอียดอยู่นะครับ เช่นสหมงคลครับ นี่ขึ้นมาแล้วสหมงคลประกันภัยนะ เขาจะมีรายชื่อสถานพยาบาลแล้วก็คลินิกอยู่นะครับ แบบนี้ ตรงนี้นะครับก็คือว่าถ้าใครทำประกันอุบัติเหตุแล้วไปรักษาที่โรงพยาบาลนั้นๆ ผมก็แนะนำให้หาอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าถ้ามันมีอยู่ในนี้แสดงว่าโรงพยาบาลในเครือข่ายนะครับเนี่ยในเครือข่ายนะครับ คัดเลือกสถานพยาบาลคลินิกคลินิกทันตกรรมนะครับ รองรับบริการควบคุมนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะต้องไม่น่าจะต้องไปเบิกอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าของผมดูแล้วผมว่าเอ้ยมันไม่ต้องเบิกอีกรอบหนึ่งก็ใช้ Care Card ยื่นคู่กับบัตรประชาชนไปได้เลยนะ จังหวัดที่ต้องการนะครับ ผมเลือกกรุงเทพไปเลยนะ ตรงนี้ผมก็มาดูโรงพยาบาลแถวบ้านผมก่อนก็คือรามคำแหงนะ แบบนี้ กด search ไปปึ้ง โอ้ เจอนะครับ เกษมราษฎร์รามคำแหง แล้วก็โรงพยาบาลรามคำแหงนะ ดังนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ของสหมงคลนะ ราคา ห้าร้อยสิบ บาทนะครับ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาล หมื่น อันนี้ อันนี้คือสำหรับอายุ สิบหกถึงหกสิบ ปีนะครับ แล้วก็ยื่น Care Card ไม่ต้องสำรองจ่ายนะ อันนี้ถ้าสมมุติว่าอายุเยอะกว่านี้เนี่ยอาจจะต้อง อาจจะต้องขอเป็นรายๆไปนะครับ มาเช็คก่อนนะ แล้วก็ขั้นอาชีพนะครับ อาชีพขั้นอาชีพก็คือเป็นขั้นอาชีพขั้นหนึ่งนะครับ ไม่มีความเสี่ยงหรือว่าความเสี่ยงต่ำพ่อบ้านแม่บ้านอยู่บ้านทำงานอยู่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับ พนักงานออฟฟิศเจ้าของบริษัทอะไรพวกนี้นะครับ เขาจะมีระบุอยู่นะอ่ะสมมุติสหมงคลโอเค ตรงนี้แบบนี้ได้แล้วนะครับ ผมก็จะไป search อีกอันนึงนะครับ ชื่อ ของโรงพยาบาลโอเค ของแฟนก็มีนะครับ เนี่ยคือสามที่นี้สามารถเข้าได้ แนะนำเลยว่าถ้าใครที่แบบว่าจะหาประกันอุบัติเหตุนะครับ แล้วเอ๊จะเลือกยังไงดีนะครับ แนะนำให้ดูโรงพยาบาลในเครือก่อนนะหนึ่งก็คือเอาใกล้บ้านไว้ก่อนนะครับ หากเกิดเหตุขึ้นมาเอาใกล้บ้านไปนะครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราขับรถไปที่ต่างๆ แล้วไปเจอนะครับ ไม่เป็นไรถ้าเป็นแบบนั้นนะคือ ถ้าเกิดจากรถยนต์ก็ใช้พรบไปก่อนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเหตุเนี่ยก็อย่างน้อยมีไว้ก็ยังดีนะครับอ่ะสมมุติว่าผมมาดูของ Ergo นะครับ E R G O Ergo นะครับ E E R G O นะครับ แบบนี้อ่ะเข้าไปนะครับ เขาจะอยู่ในส่วนบริการลูกค้านะครับ แล้วก็รายชื่อโรงพยาบาลในเครือนะครับ แบบนี้ นี่ขึ้นมาเลยนะครับ ซี จี เอช อ่ะสมมุติว่าผมก็ search ไปนะครับ รามคำแหง เพราะว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับ อ้าวได้แล้วนะครับ รามคำแหงเกษมราษฎร์รามคำแหงนะครับ สมิธที่ นี่มาแล้วนะครับ สมิติเวชศรีนครินทร์นะครับอ่าศรีสมิติเวชสุขุมวิทนะครับ แบบนี้ก็คือเป็นโรงพยาบาลที่ใกล้ๆบ้านเรานะครับอ่าตรงนี้โอเคเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่ก็คือ ตรงนี้ก็คือพันเดียวคุ้มครอง สามหมื่น นะครับ ตรงนี้น่าจะครอบคลุมแล้วก็เท่าที่หามาเนี่ยของเออร์โกเยอะสุดแล้วนะครับ ถ้าใครแบบว่าอยากจะหาเน้นค่ารักษาพยาบาลนะ ผมว่าของอันนี้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็เปิดแบบประกันให้ดูเลยนะครับเนี่ย เอ ซี Accident นะครับ ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะ ตรงนี้ก็คือรับอายุตั้งแต่หก เอ้ย สิบหก ถึง หกสิบ ปีนะ กรณีเด็กอายุ หนึ่งถึงสิบห้า ปีนะครับ คุ้มครองที่วงเงิน สองแสน นะครับ ค่าเบี้ยประกันอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ ตรงนี้นะครับ เด็กอายุ สองแสน นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท อันนี้ผมไม่เห็นมาอยู่ตรงไหนนะ เนี่ย บริษัทจ่ายค่าทดแทนสินไหมนะครับ บาดเจ็บนี่ คุ้มครอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จักรยานยนต์ก็มีนะครับ นี่ อาชีพขั้นหนึ่งมีอะไรบ้าง มีแพทย์ พยาบาล เภสัช พนักงาน ผู้พิพากษา ครูอาจารย์ นักศึกษา อ่ะ นักศึกษา นักเรียน แม่บ้านเนี่ย ตรงนี้เขาจะมีบอกไว้นะครับ เดี๋ยวผมเอาใส่รายละเอียดไว้ให้นะ ใครอยากดูก็ไปดูได้นะ นอกจากนี้นะครับ ก็คือ ตรงค่ารักษาพยาบาลเนี่ยของผมเป็นแผนเริ่มต้นนะ ก็อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะ แต่ว่าถ้าใครบอกว่าอยากได้ค่ารักษาพยาบาลแสนนึง ก็อยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ นี่ตรงนี้ดูจากตรงนี้ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นอาชีพขั้นสองนะครับ ถ้าเราดูแล้วนะ เป็นพนักงานขายอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยผู้จัดการโรงงานนะครับ เจ้าของสวน เจ้าของไร่นะครับ ก็ ค่ารักษาพยาบาลเขาจะลดลง เพราะว่าเป็นอาชีพที่มันมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะ ตรงนี้นะครับ ก็คือค่ารักษาพยาบาล สองหมื่น อยู่ ตรงนี้นะครับ หนึ่งหมื่น เอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะ ถ้าสมมุติอยากได้ หนึ่งแสน นะครับ ก็อยู่ สี่พันห้าร้อย นะครับ แต่ว่า คือผมมองว่าจากการที่โดน เหมียวที่บ้านข่วนแล้วนะครับ ประมาณหมื่นขึ้นนะครับ น่าจะดีกว่ากับ กับการที่ <laughs> มีทำประกันอุบัติเหตุไว้นะครับ เนี่ย หรือไม่ถ้าสมมุติว่าดู ดูตามราคาแล้วก็มาเช็คแบบที่ผมเช็คให้ดูก็ได้นะ เข้าไปที่บริษัทแล้วก็เลือก เอ่อ โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูตรงนี้เอานะ ว่า เฮ้ย โรงพยาบาลใกล้บ้านเราเนี่ย เขา เขาเป็นอยู่ในเครือข่ายไหมนะครับ ถ้าอยู่เนี่ยจะได้แบบว่าไม่ต้องสำรองจ่ายนะ โอเค สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถทักมาได้นะ เจ็ดสองสี่ ทีม ไลน์แอดนะครับ ก็เอกสารทำประกันเนี่ยปกติแล้วก็จะมีแค่ใบคำขอนะครับ แล้วก็บัตรประชาชน แล้วก็วันเริ่มคุ้มครองเท่านั้นเอง นะครับ ขอบคุณนะครับ ปลอดภัยทุกคนนะ ผมขอตัวไปทำก่อนนะครับ สวัสดีครับ